ปัญหาฟิลเลอร์เยอะมาก ทั้งล้นด้วย แล้วก็ฉีดแล้วเหมือนปวดหัว ฟิลเลอร์ขมับเนี่ยยังไม่เคย เพราะว่ารู้สึกกลัว สวัสดีค่ะ มายนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Neat Wellness ค่ะ ส่วนตัวหนูทำหัตถการมาเยอะมากๆ มากๆเลยค่ะ แบบทุกอย่างแล้ว หนูก็เลยรู้สึกค่อนข้าง sensitive กับในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ขมับมากทั้งๆที่หนูอะฉีดหน้ามาเยอะมากๆแล้ว แต่อันเนี้ยคือเป็นเป็นความกลัวที่ยังไม่กล้าทำดูรีวิวมาเยอะมากๆค่ะ รู้สึกว่าคุณหมอตอบโจทย์มาได้แบบว่าคุณหมอแบบตอบได้ตรงเห็นการฉีดของคุณหมอแล้วรู้สึกว่าแบบไม่น่ากลัวก็เลยเลือกมาปรึกษาคุณหมอค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ละมุนแบบที่คุณหมอบอกจริงๆค่ะทุกคน ตอนแรกอะมันเว้าเข้าไปใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้คือเติมฟิลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้มันดูแบบมันมันเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เป็นแบบนี้แล้ว ซึ่งมันทำให้หน้าดูละมุนขึ้นจริงๆ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องรูปหน้านะคะ ก็ควรที่จะมาแบบปรึกษาคุณหมอนะคะ แล้วก็ปรับรูปหน้าโดยอาจจะเป็นการเติมฟิลเลอร์แบบใหม่ก็ได้นะคะ คุณหมอมือเบาแล้วก็ที่สำคัญเลยคุณหมออะบอกทุกจุดเลย คุณหมอจะบอกทุกจุดเลยว่าตอนเนี้ยคุณหมอกำลังเติมแบบประมาณตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ การที่คุณหมอคอยบอกตลอดเนี่ยมันทำให้เราแบบรู้สึกอุ่นใจขึ้นค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่อยากมาปรับรูปหน้าก็ Neat Wellness Clinic ค่ะ